วิวสวยไหม
สวยไหมดูไอ้นะนะ ไอ้นั่น น้ำใช่ไหม ใช่ไหมนะ ใช่น้ำไหม เย็นเนาะ หัวก็ยืนนี่สิ ไหนน้ำอยู่ไหน
อุ้ย อาจารย์ อาจารย์อีอะไรข้างหลัง อะไรข้างหลัง อะไรข้างหลังเนี่ย อะไรข้างหลังเนี่ย อะไร
เนาะ ไม่เห็นมาเลย
มา
เอออะไรนะ
มา
แมงอะไรนะ
มา
แมงปอ
หาย
ฮะ
หาย
เยอะเหรอ เยอะใช่ไหม หลายตัวใช่ไหม หลายเยอะ เยอะตัวลูกไม่ใช่หลาย ไหนแมงปออยู่ไหน